ก็ได้ประมาณ168 ดอลลาร์แล้วนะตอนนี้นะครับเก็บมาเรื่อยๆนะ คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ใช้งานควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปบุกตีเมืองคนป่า HumanMemento เช่นเคยวันนี้เป็นวันที่ 6 ของการบุกตีนะครับสัญญา Contract Ad ก็เหลืออีก 2 วันนะตอนนี้ก็เหรียญก็ได้มา143 หลังจากตีไม่สำเร็จไปเมื่อวานนี้นะครับทั้ง SP 300 แล้วก็ 700 นะไม่สำเร็จเลยนะวันนี้ก็มาแก้มือนะครับว่าจะ ตีสำเร็จไหมนะครับอ่ะไปลุ้นกันนะฮะ ลองตีเป็น 700 ก่อนแล้วกันนะมา medium size นะครับไป วันนี้เราจะตี 700 MP ก่อนนะ ซึ่ง EPK ได้ก็ประมาณ 40 EPK เลยนะไปลุ้นกันนะครับ ปึ๊บมาถ้าได้ก็ happy แล้วฮะ300 จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เครียดแล้วนะ โอเคนะครับสำเร็จนะสำหรับวันนี้นะฮะ ออกโรที่ 67 นะ ทีนี้มา สบายใจแล้วนะฮะทีนี้มาตี 300 ก็ชิวๆนะครับไป มาลุ้นกันกรุบกริบนะพอกรุบกริบวันนี้ ได้ 14.40 EPK นะฮะ ถ้าได้ก็ happy นะวันนี้ สำเร็จนะครับตอนนี้นะ ได้มาทั้งหมดตอนนี้ก็ 168 EPK แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกราฟกันบ้างนะ กราฟตอนนี้ก็สวยนะครับยกทรงยกโลขึ้นไปนะทรงสูงครับยกขึ้นไปแล้วนะนี่ นะฮะเดี๋ยวไปดูยอดกันดีกว่านะว่าได้ เท่าไหร่แล้วนะถ้าขายนะ198 ใช่ไหม ก็ได้ประมาณ168 ดอลลาร์แล้วนะตอนนี้นะครับเก็บมาเรื่อยๆนะ โอเคเลยนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการบุกตีเมืองคนป่านะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำเร็จนะฮะเดี๋ยวเหลืออีก1วันนะสัญญา contract ก็จะหมดนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะใช้สัญญา contract เท่าไหร่เดี๋ยวอาจจะต้องไปซื้อเหรียญ EPK เพิ่มไว้นะครับเพื่อมาต่อสัญญาอีก7วันนะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะสำหรับการต่อสัญญานะครับแล้วก็ตอนนี้นะกองทัพของแอดตอนนี้เลเวล7แล้วก็เลเวล6แล้วนะครับเลเวลเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอคืนทุนเมื่อไหร่นะ ก็จะมีโปรเจกต์ต่อไปก็คือโปรเจกต์งอกกองทัพนะฮะ เราก็จะมาเพิ่มการรับรายได้ของเราจากการเล่นเกม Human Memento กันนะ ถ้าเกมยังไม่ปิดนะ แล้วก็ระบบใหม่ที่จะเข้ามาก็คือระบบ Dragon Slayer นะครับ แล้วก็มีระบบกิลนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตเลยนะ เดี๋ยวแอดไว้จะทำคลิปมาอัปเดตให้ทราบนะครับว่า ระบบตัวเกมเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งสามารถที่จะนำเอากองยานของ CryptoMine นะมาบุกตีมังกรได้ด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องตัดสินใจกันดูนะว่าจะเอายานไป stake ที่ CryptoMine หรือว่าจะเอายานมาตีมังกรที่ Human Memento นี้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ ขอให้มีความสุขกับการบุกตะลุยเมืองคนป่านะครับ สวัสดี Money All Day ทุกท่านครับ
Don't you know? I never stop, stop, chop, chop, chop.